คุณบอย พีชเมคเกอร์หรือว่าคุณบอยอนุวัฒน์กับภรรยาพี่เจี๊ยบ พิจิตราค่ะ ที่ส่งต่อน้ำใจให้กับทุกคนที่กำลังเจอวิกฤตผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 เรียกได้ว่าเหล่าคนบันเทิงก็ได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้านะคะ อย่างธุรกิจที่ทั้งคู่เนี่ยได้ทำก็ได้รับผลกระทบกันเต็มๆค่ะ เนื่องจากทั้งคู่ได้เปิดร้านอาหารญี่ปุ่น ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งที่ยื่นมือช่วยกัน
ล่าสุดนะครับบอยเองก็ได้โพสต์ภาพลง Instagram ส่วนตัว ในภาพเองก็มีข้อความประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ตกงานไม่มีรายได้และเดือดร้อนนะครับในตอนนี้ก็สามารถมารับอาหารและก็น้ำดื่มฟรีที่ร้านได้นะคะนะครับร้านเนี่ยอยู่แถวศาลายานครปฐมค่ะจำกัดนะครับ1ท่านต่อ1ชุด พร้อมกับแคปชั่นผมขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราคนไทยผ่าน เหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน ร้านเราลำบากแต่เชื่อว่ามีหลายคนที่ลำบากกว่าเรา โอ้โห น่ารักจริงๆเลยครับ
ค่ะ